มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน
ก็อยากรู้เยอะๆ
ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด
บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
ฟองอะไรอ่ะ เป็ด ฟองออกมาเยอะแยะเลย มันมาจากข้างล่าง ขึ้นข้างบน อร่อยแล้วเราเป่าลมลงไปในน้ำ แล้วฟองก็ลอยขึ้นมา มันมีฟองเม็ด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 เวลาที่เราเป่านี่ไง มันลอยจากข้างล่างขึ้นข้างบน มีฟองอยู่ในน้ำด้วย ตรงที่เราเป่าเข้าไป มันออกมาจากลูกโป่ง แล้วฟองก็ลอยขึ้นมา มันเลยดันให้ลูกโป่ง พุ่งขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วปล่อยลงลอยน้ำก็มีฟอง เพราะว่าเรา เราปล่อยอย่างนี้ปั๊บ แล้วลูกโป่งเลยก็เดินไปไหนนี่ก็เดินไปไหนเนี่ยก็เดินไปไหนเนี่ย น้ำโซดามีฟองอากาศเยอะเลยฟองก็ลอยมาข้างบน และถ้าเราใส่ลูกเกดลงไปมันจะเป็นอย่างไร เฮ้ยมันลอยขึ้นมาแล้ว แล้วมันลอยลง ได้แล้ว อืมสลับเม็ด โอ้โห ฟองอากาศในน้ำอยากจะลอยขึ้นข้างบนก็เลยดันลูกเกดขึ้นขึ้นลงลงมา เร็วมา ขึ้นเมื่อกี้มันขึ้น มีฟองขึ้นมาเยอะๆๆถึงถึงนี่เลยอ่ะ เหมือนเต้นระบำเลย ของพวกนี้จะกลายร่างเป็นสัตว์ตัวหนึ่งที่อยู่ในน้ำ อะไรนะ
ใช้ของมีคมต้องระวังด้วยนะ ฉีกเชือกฟางให้เป็นเส้นเล็กๆ เอาเชือกฟางมาติดกับขวดที่เจาะรูไว้สี่รู
เสร็จยังเสร็จแล้ว ติดดินน้ำมันลงไปเป็นลูกกากบาท ติดไม่ให้โดนรู
เอาฝาขวดที่เจาะรูไว้มาเสียบสายยางลงไป แล้วอุดด้วยดินน้ำมันอีกที เสร็จแล้วเหมือนตัวอะไรนะ
อ๋อ แมงกะพรุน
ไปเลย
อ้าว แมงกะพรุนจมน้ำไปแล้ว
แมงกะพรุนจมแล้ว
ถ้าเราต้องช่วยแมงกะพรุนขึ้นมา
เป่าเลย หนึ่งสอง
แมงกะพรุนลอยน้ำได้แล้ว กดไปกดไป
พวกเราต้องช่วยมันให้ลอยน้ำขึ้นมา
เป่าเลย เอาเป่า
เมื่อกี้เราเป่าลมเข้าไปใช่ไหม
มี
มันมีอะไรออกมา
มันมีฟองออกมาฟองอากาศ
ฟองอากาศมาอยู่ในน้ำ
มันอยู่ในน้ำแล้วก็ลอยขึ้นมา
มาลอยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ฟองอากาศที่เราเป่าเข้าไปในน้ำ
ทำให้แมงกะพรุนลอยขึ้นมาได้ เก่งที่สุดเลย
ฟองอากาศในน้ำลูกกลมๆน่ารักจัง เด็กๆสังเกตเห็นอะไรกันบ้าง
ฟองออกมาเยอะแยะเลย อร่อยแล้วเราเป่าลมลงไปในน้ำ แล้วฟองก็ลอยขึ้นมา
ฟองอากาศที่เราเป่าเข้าไปในน้ำ
ทำให้แมงกะพรุนลอยขึ้นมาได้ เก่งที่สุดเลย โอ้โห ฟองอากาศในน้ำอยากจะลอยขึ้นข้างบนก็เลยดันลูกเกดขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเต้นระบำเลย
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน
ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์